สวัสดีครับท่านผู้ชม containershowcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ประกอบใหม่ ตัว ไอ โซ Wall มก ขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว สิบสอง เมตร สูง สองเมตรห้าสิบ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง มาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ขนาดมาตรฐาน โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กมก ตัวผนังและหลังคาเป็นฉนวนสำเร็จรูป ไอ โซ Wall ตามรายละเอียดของภาพ ตู้ตัวอย่างใบนี้จะเป็นออฟฟิศสำนักงานบ้าน รีสอร์ท ก็คือสามารถนำไปดัดแปลงตามความต้องการและการใช้งานได้ครับ ตัวตู้มี หนึ่ง ประตูขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พร้อมตัวกันสาดและก็ตัวอลูมิเนียมอบขาว ลูกบิดของเยล หูช้าง แล้วก็ตัว stop door ตัวตู้มีหน้าต่างบานเลื่อนให้ทั้งหมด สี่ ชุด บานเลื่อนสลับขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ คูณ หนึ่ง เมตร พร้อมกันสาดและก็กรอบอลูมิเนียมทั้งหมดเป็นสีอบขาว ก็จะเป็นด้านหน้าทั้งหมด สี่ ชุดครับ อ่า นี่คือภายนอกด้าน สิบสอง เมตร ด้านหน้าครับ มาดูด้านข้าง ด้านข้างจะมีใบตู้ใบนี้มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ขนาด สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู จำนวน หนึ่ง เครื่อง ด้านข้างจะมี power plug สำหรับต่อไฟเข้าทั้งตัวผู้ตัวเมีย พร้อมสายกราวและแท่งกราว ตัวนี้แนะนำให้ตอกลงพื้นด้วยครับ เวลาใช้งาน พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบ จำนวน สอง ชุด มีด้านนี้ หนึ่ง ชุด แล้วก็ด้านไกลอีก หนึ่ง ชุด ส่วนด้านหลังของตู้จะทึบครับ ตรงนี้เป็นตัวชุดจอยครอบ เรามีชุดจอยครอบ สามารถแยกตู้ได้ สอง ตู้ เวลาเลิกใช้งาน นี่คือพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้ว แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะมี power plug ตัวผู้ตัวเมียอีกหนึ่งชุด พร้อมสายกราว และก็ไล่ลงมาแท่งกราวครับ นี่คือด้านหลังตู้ที่เป็นด้านทึบด้าน สิบสอง เมตรอีกหนึ่งฝั่ง น้ำก็จะไหลลงด้านหลังตรงนี้ครับ ตัวตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีทุกมุมเลยของตัวตู้ หน้าต่างก็จะมีตัวกันสาดให้เรียบร้อยแล้ว มาดูด้านในตู้กันบ้างครับ ด้านในตู้เริ่มมาที่ตัวของระบบไฟฟ้ากันก่อน ระบบไฟฟ้าจะมีตู้ควบคุม main circuit หกสิบสาม circuit สามสิบสอง ยี่สิบ และ สิบหก ของช้างมีให้ครบหมดแล้ว เผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศให้ พัดลมดูดอากาศเมื่อกี้ฮาตาริแบบมีฝาครอบทั้งภายในภายนอก ไล่มาที่ใต้ตู้โหลดก็จะมีปลั๊กคู่กาวที่เป็นของ Panasonic สายไฟเราใช้เดินในท่อทั้งหมดเป็นของยาซากิครับ หลอดไฟตู้นี้จะเป็น สามคูณสิบสอง จะมีทั้งหมด แปด หลอดเป็น แอล อี ดี ที แปด ของ Philips ยี่สิบ วัตต์ ทางเข้าก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด ของ Panasonic Power Plug แล้วก็ตัวปลั๊กคู่กาวตรงนี้ให้ หนึ่ง ชุด อันนี้เดี๋ยวพาดูระบบไฟฟ้ากันก่อนครับ หลอดไฟทั้งหมดจะมีอยู่ แปด หลอด แล้วไล่มาที่อีกฝั่งหนึ่งของด้านตู้จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู หนึ่ง ชุด ตู้ควบคุม ของช้างตรงนี้ หนึ่ง ชุด พร้อมไล่ลงมาเป็น ปลั๊กคู่กาวของ Panasonic แล้วก็สายไฟยาสกิเหมือนเดิม พัดลมดูดอากาศ อัตตาลีแปดนิ้วอีกหนึ่งชุด อันนี้คือหลอดไฟทั้งหมด มาดูในส่วนของหน้าต่างกันบ้าง หน้าต่างก็จะเป็นบานเลื่อนสลับอย่างที่ผมแจ้งไป ขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบ หนึ่งเมตรจำนวนสี่ชุด อลูมิเนียมทั้งหมดเป็นอบขาวอย่างที่แจ้งไปครับ นี่ก็จะเป็นชุดของ สวิตช์ควบคุมไฟอีกหนึ่งตู้ เราแยกเป็น ชุดละสี่หลอด พร้อมควบคุมพัดลมดูดอากาศให้เรียบร้อย ตรงนี้จะมีรีโมทเครื่องปรับอากาศ ไล่ลงมาก็จะมีตัวปลั๊กคู่กาวอีกหนึ่งชุด ฝั่งนี้ของตู้ก็จะมี ปลั๊กคู่กาว อีกหนึ่งชุดเหมือนกัน รวมทั้งหมดจะมีปลั๊กคู่กาว แปดชุดครับ เกาะอยู่ทุกมุมตู้เลย เสร็จแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวจอย นี่คือตัวจอย จอยตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ เวลาตู้มาเชื่อมหากันจากตู้ สามคูณหก สองใบแล้วมาประกบกันเป็น สามคูณสิบสอง ก็จะมีชุดจอยให้ จอยครอบด้านในเสา จอยครอบเพดาน จอยครอบด้านในเสา แล้วจะมีด้านนอก ส่วนพื้นนี่จะปูสนิทต่อกันเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา สิบหก มิล แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา สอง มิลของแมส พร้อมคิ้วบัวยางรอบตู้นี่เป็นของ Starflex ให้ดูชุดจอยอีกรอบครับ อันนี้ยังไม่ประกบกันประกบกันหน้างานนี้ประกบ test แล้วก็ฉีดน้ำ test นะผ่านอุโมงค์น้ำแล้วก็ตัว test ไฟต่างๆ ก็ทุกระบบใช้งานได้ตามปกติ โอเค นี่คือตู้ตู้ขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว สิบสอง เมตร ภายในทั้งหมดครับ ตำแหน่งของประตูหน้าต่างสามารถสลับมุมได้ครับ อันนี้ที่เห็น ผมแผนให้ดูช้าๆ หน้าต่างอยู่ด้านหน้า สี่ ชุด หน้าต่างนี่จะมีให้ทั้งหมด สี่ ชุด ก็สามารถสลับมุมประตูหน้าต่างได้ว่าจะไว้ซ้ายขวาหน้าหลัง หลอดไฟทั้งหมด แปด หลอดครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมด ตู้ใบนี้จัดรายการในหน้าแรกของเว็บไซต์ ก็ท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ Official S I Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท containershowcase ดอท คอม ในหน้าแรก โอเค ผมขอจบการรีวิวตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว สิบสอง เมตร สูง สอง เมตร ห้าสิบ ตัว ไอโซวอล มก เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ